มันลุ่มๆนี่นะ
ขุดเขียดหาเขียดกลางคืนเด้อ
อยากพี่หา
แต่ยังบ่เห็นเด้อ
เก็บเด้อเก็บเด้อ
หัวหน้าเพิ่น
งูใหญ่บ่เห็นจักโต
ได้
นี่
ตายตายตาย
ใช่นั่นทางไหนนอนเลยพี่น้องเนาะ ไหลเขียดมันนี่มวนนี่ลี เต็มกระปุกแล้วของบ่าวนิรันดรนี่พี่น้องเขียดคือเมียเขียดหมูแล้วก็คือว่าเขียดหน้าเลยพี่น้อง กับสบายดีหมดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพอกับบ่าวนิรันดร Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปสอกหาอาหารการอยู่การกินเนาะมื้อนี้ก็ไปเป็นทีมงานเนาะทีมงาน
ทีมงานยัง
นี่ สิไปหา การเครียดเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้จักโตเนาะติดตามกันรับชมไปนำกันเนาะนี่ติดตามนำ
ได้ ฮะ
สบายดีไหม
อ้าวสบายดีเนาะมื้อนี้ก็
มื้อนี้
ช่องของบ่าวดอนเพิ่นเนาะเพิ่นสิสัมภาษณ์เฮาว่า
สิไป ถ่ายการหาอยู่หากินคือการไปการเขียนโหมเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้จักโต
เออ เห็น เออ
ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็อย่าลืมติดตามหรือว่าเบิ่งไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปจบสำไหนก็ถือว่า
แม่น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 
จบสำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
อ้ายคือสั่นแท้
บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะโอเคเนาะไปรับชมได้เลย โอ้นี่คือการไปกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกที่บ่าวลาวเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะ บ่าวนิรันดรเนาะ พุ่น
Thì cho đó chưa nó
สองคนเนาะ โอเคผู้ใหญ่พรใช้แล้วผู้ใหญ่กัน
เด้อเลยจ้ะ
ติดตามกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ
ยาว
บ่ฮู้ว่ามันสิได้เครียดจักโตนะ ครั้งแรกเนาะไปเฮ็ดงานอยู่ร่วมกันแล้วเนาะพาอ้ายไอ้น้องเฮานี่ไปหาเหยื่อเขียดเนาะ
เอาก็ไปพางก็
ไปตามป่าตามดงเนาะพี่น้องเนาะ
จาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ
ตกลงนะตาฟงยาว
เบิดละอย่าเว้าละ
ฮะ ยัง อันนี้ก็จะไปนำกัน4คนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หยังดอกนี่อันนี้ก็คือกระปุกใช้เนาะ
ก็น้องเดินกันมันน่ะ
ได้หยังก็เอาเลย
แบบเปิบเลย
ไปแล้วพี่น้องเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาการเครียด
มาเรือฮาบาตัวบ้านมาเอาต้น
พี่น้อง ไปรุ่นนำกันไปรุ่นนำกันสิได้จักโตเนาะ อย่าลืมเนาะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เฮาสิมาไต้เขียดอยู่
มาเต้กูว่ากูว่า
ทุ่งนาเด้ อ
เครื่องกูงานเด้อ
เบิ่งพญายเฮาเบิ่งพญายเฮาได้จักโตแล้วพญายเฮาเนี่ย พออิหยังก็เอาหมด การเขียนยังพ่อใหญ่
กินนะ
ได้จักโตแล้ว
สองตัว
ใช้
นี่ตรงนี้
ใช้
ตรงนี้แล้ว
โอ้พ่อใหญ่ได้ละ เอา บ่าวนิรันดรยังบ่ได้จักโต โอ้เขียนหน่อยก็เอาบ่
โอ้ยน้ำ
ประกอบกูกัน
ไปหาเยื่องอากวด
ไหนล่ะ
อาโจ
แต่สีม่วงต่างงาน
ยังไล่เข้าป่าพุ่น
ไปไว้บ่เห็นมันอยู่เฮิง
ทำอะไรจักโต
งานบ้าน
พี่พ่อใหญ่
มื้อนี้แม่นมือ จับเขียด
ยังสาวเฮิงเลย
จะดอยเนี่ย
เอาไม่เดินเนาะ
ใช่ใช่ใช่ลั่นลั่นลั่น ลั่นลั่น มีลายลิบดอก หิมะหิมะหิมะนี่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  เป็นชิปเป็นเท้า เดินโต
บ่จะถูก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่การ
มันลงหลุมนี่นะ
ขุดเขียดหาเขียดกลางคืนเด้อ แต่ยังบ่เห็นเด้อ
เก็บเด้อเก็บเด้อ งูใหญ่บ่เห็นจักโต นี่นี่นี่ใช่ใช่นั่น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  ทางไหน ทางไหน
นี่ลงนี่
นี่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  ใช่ละ นั่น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 เฮ็ดเฮ็ด น่า
เอาตัวนั่นแหละให้มือเลย
ตกทางใหญ่เลย
ตาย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 
โอ้โอ้โอ้ เอ้ย นี่นี่โอ้ย
นี่ไงไอ้หยิบมา
อ่ะคือเก้าเล็บเอาคือจุก
โอ้ยเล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 ย หยิบมาหยิบมา ปิดกล่องมาซะดิ
ไหน ฮัลโหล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 นี่คือการหาเขียดเด้
นี่
อ ทีมงาน ผู้บ่าวดอนเพิ่น
นี่นี่นี่โอ้ยเฮ้ยได้ปะ โซ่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 
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
โอ้
ลาวก็เชื่อหลาย
ปิดมัน
นี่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  ว่าเด็ดประคบหัวงู
เออ กูโมหูกูโอมงวดนี่คือ
นอนเลยพี่น้องเนาะ ไหลเครียดมันนี่มวนนี่ลีเต็มกระปุกแล้วของบ่าวนิรันดรเนาะ
ลักลักลัก อ๋อ
โอ้ เด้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 
โอ้ ตีกับตานี่
บ่ได้ฮอดจะโตเลยบัดนี้
จะตายแล้วใส่โคตรก่อน
อ่ะ
โคตรหน่อยดอน
อ่ะอ่ะ
ฮะ ครับ โคตรหน่อย
มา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 โอ้เต็มเลยเห็นบ่นี่เต็มเลย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มามาอยู่บ่เดียวนี่ มันหยาบลีเขียดนี่ มวนเลยนี่
ก็เอาคือกัน
ใช่แหละบ่เห็นแล้วบัดนี้ถ่ายบัตรเวลาถ่ายแล้วบ่เห็น นั่นน่ะ
อยู่กินดีเด้อ กินนะคะ
นั่นนั่นนั่น เขาใช่แล้วเต็มคำ
โคก็ได้มากนะ
ไฟลายก็ได้เนาะ
โอ้ย
คนละภาษา
เป็นจังไดได้บ่พ่อใหญ่ ได้บ่เขียด
ได้
ได้หลายบ่ได้หลายบ่
พวกแกง
ปานี่นี่นี่เอาเขียดนี่เอานี่นี่ นี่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 
เขียด
นี่เอานี่เอานี่ ทอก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 ก่อน
เขียดเขียด
ตาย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 
เมื่อจะลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้โอ้ได้หลายอีหลีทั้งม่วนแล้วก็ทั้งเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แบบปู้แบบยิ่งใหญ่เนาะพุ่นพุ่น
อ้าว เนี่ย
พุ่นน่ะแพงหลายอยู่พุ่น
นั่นน่ะ
เอ
บังเดอร์นี่ชาว
อ
YouTube ว้า
เออใช่
ว
โอ
เน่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 
้อะใช่
เน่
อ๋อพอแล้วบ่พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
เด้อเข้ามาจับเครียดกันเด้อมื้อนี้
จังไหนผู้ใด มักติดตามชีวิตบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะหรือว่า
โอ้แข็งเลยเด้ไป
กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โอ้ยมื้อนี้ได้อาหารดีนะพี่น้องพุ่นมา4 คนเนาะมากัน4คนเนาะ
คุณนะ
เต็มเต็มเต็มทุกอย่าง
ไปมือ
มื้อนี้ก็ถึงเวลาจะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วเนาะ
แล้วบัด
โอ้ยเครื่องทงพางเดี๋ยวเมื่อจะมาจิทอกใส่หม้อแล้วก็สิให้ สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวและชาวไทยหมดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็กลับมาฮอดบงฮอดบอนแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องว่าเฮาได้เครียดหลายส่ำใดเนาะมื้อนี้อ้อสบายดีสบายดี
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
เป็นจังไดเป็นได
เออ
ได้บ่เครียดน่ะ
ได้ได้
ใช้เครียดโอ้ย
นี่
โอ้หักกะเห็นถุงยาง
ได้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยได้หลายๆเด้อเขียดโหมเขียดโหมเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เห็นเครียด อันนี้สแป๊ก
สองสามถุงเนาะพี่น้อง
ถ่ายสแป๊ก
มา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 
ฮะ
มาเร็วมาเร็วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยได้เครียดเด้อ
นี่ ชาว YouTube กำลังมา
เฮาเราได้เครียดหลายๆเด้อพี่น้อง
บ่แม่นบ่ใส่หม้อนั้นใส่เขาตัวเขาบ่ใส่
ใส่หม้อใหญ่นะ
หม้อใหญ่
ไปแป๊บเดียว
นี่เขียดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิลุ้นถอกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหลายจังได๋เนาะ โอ้ สุดยอดเลย ป๊าด ยังอันนี้ อันนี้เขียดตังแอก
ว่าต้องเครียด ลามไปหกคน
ลายเลยเว้ย เขียดเฮา